ปากเลยเก่ง
ตำไม่ต้องถ้าพูดหรอกทุบแล้วก็ลืมใส่เหมือนเดิม
มันอยู่ไกลกันตา นี่
ต้องมาหัวเราะหรอกต่อไปไม่ต้องทุบเลย
อ้าว
ถ้าว่าไม่ใส่มันอร่อยก็ไม่ต้องใส่ต่อไป
มื้อนี้มื้อนี้เขาก็ลืมนี่เด้อ
อืม
ตะกี้มันตะกี้มันก็ตะกี้มันก็บ่ลืมเด้
ต้องไปทุบตรงนั้นเลย ปกปก
ทุบอยู่กับเป็น ทุบอยู่กับเตาแก๊สเลยเนาะ
ตำกุ้งสด ขีบนั่งเหงือกเดี๋ยว
เขาสิเขาสิบล็อกนางเงือกติ ดากนางเงือกมันใหญ่เนาะ
มันบอกว่ามันเหลี่ยม
หีเหลี่ยมมา หีทำหีนางเงือกทำไมเหลี่ยมจังสิว่า
นางเงือกมีเกล็ดด้วยนะครับ
โอ้ยยางวัฒนัดอ่ะ หอมหัวใหญ่ก็หมดหอมก็หมด
นางเงือกท้อง
ก็แน่นอนล่ะค่ะเพราะว่านางเงือกก็ต้องท้องปิ่นค่ะเพราะเขามีผัวเนาะ
เนาะมีผ้าไผ่เนาะเออ
นางเงือกมีผัวเนาะ
เออมีผ้าไผ่
บ่ บ่แม่นบ่บ่แม่นนางเงือกอัน หีแห้งตกสะเก็ดเนาะ
เออเลิศ
นางเงือกเขาเลิศตาย
ใช่ นางเงือกอันนี้คือในในนี้คือสุดสาครนะครับ
แม่นจ้า
อืม ไม่ได้เหมือนนางเงือก
เขาไม่ได้หีตกงานเนาะ เขาใส่งานดีเนาะมันก็เลยท้อง
เออนางเงือกทอง
เหลียวเห็นยามใดซ้ำใจยามนั้น ช้ำใจอะ ช้ำใจจริงจ่าอีสานบ้านทุ่งอะ
อืม ช้ำใจใจฉัน
จัน ซอย ซอยอย่างเกาะ
หอมเปรย์
หัวหอมเปรย์ไม่มีเอาผักชีหอมน่ะซอยให้เน่จะมาโรยหน้าตำกุ้งสดไง เพราะหอมอย่างอื่น ไม่มีเลยวันนี้ ต้องเอาชีหอมจ้า
นี่เหรอ
ฮะ
ผักชีหอม
ไปยัง ผักชีหอมออกมาใส่ตำกุ้งสดมาเลยฮะอะไรนะแก จันยาไปเห็นของเธอ
โยนหมดเลย
เอาสูเลยต้นซาดเต้ เอากูไ่เห็นเนาะสูกูก็ง่ายขึ้นรถ
นางเงียอีหยังบุ
เงียกซกโลก อย่างมันซกโลกแล้วมันจะได้ผัว ตำกุ้งสดแล้วต้องใส่ขนมจีนด้วยมันจึงเลิศ แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะจ๊ะ มันจะเลิศมา
อืมสะเก็ดนางเงือกอะเนาะ
ก อื
เขียวอะเนาะ
ม อืม ถ้าผู้ใดบ่มีก็ไปหาซื้อมาใส่ได้จ้าปัจจุบันเห็นบ่แต่มื้อนี้ขาดหอมหัวใหญ่อีหลีหอมหัวใหญ่แม่ลืมซื้อ
ของปีก็ไม่มี
หอมปีก็ไม่แต่ว่าใส่ผักชีหอม ได้ไปผักชีหอมอ่ะ อยู่ไหน
นั่นเลย
เออ เออเออใส่เลยโอเค เพราะว่าการที่ใส่ผักชีหอมหรือว่าหอมหัวใหญ่นี่มันจะดับคาวได้นะคะเพราะว่ากุ้งสดแม้ถึงว่าเขาล้างอีหยังแล้วโซดาแล้วมันก็เป็นสดนะ
เอาผมลง
อุ้ยมันเป็นหยัง
เออ
มันเป็นหยังเก่ง หัวล้านตี
หน้าม้ามันสูง
เก่งหน้าจอโทรศัพท์เก่งแตกแล้วเนี่ย
เอ้ยแตกนานแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยน
เห็นไหมกุ้งสดนะเห็นว่ามันเลิศนะ
เออ
มันเลิศเราต้องทำให้มันเลิศนะจ๊ะใครมากินก็ต้องถ้าเราไม่มีอันอันนึงเขาก็ต้องพลิกแพลงอันนึงให้มันได้เอามันจะมัน
มันเลิศ อืม เขียวๆนี่คือเกล็ดนางเงือกนะครับเนี่ย
เออผักเกษตรจ้า
เออ
ต่อไป
ตำตุ้ม
เออ ตำ
อืม เออ
เข้าใจป่ะ
เออเข้าใจครับเข้าใจทุกคนทุกคน
อืม เพราะว่าทุกคนทุกคนต้องเข้าใจร้านเรานะคะตอนนี้คือเราเราจะไม่มีการพูดอีตรงนั้นอีกนะคะเราจะแบบว่าใส่ภาษามือเอาค่ะ
อืม อืม เออตามนะครับอ่าบอมอันนี้คือบอมนะครับอ่าอันนี้คือรูโอเค
เอาอีหลีเด้ครูอีหลีเขาว่าอีหลีเด้จะบอกตลอดจะบอกตลอดว่าสันว่าเขาว่ามันเป็นมันเป็นภัย อันนั้นว่าสันว่าเออ อันแบบว่าแม่เว้าลวงไปเนาะบัดนี้มันก็เลยเป็นกระจายไปทุกทุกหนทุกแห่งแล้วว่าอันอันนี้นะแบบมันมันดังไงมันดังไกลมันดังเหมือนเสียงอันนั้นไง อืมเขาก็เลยว่า เขาจะบอกบอกตลอดชีวิตเลย มันอิจฉาเขาเนาะ
แม่นใหญ่เขาได้เงิน
อืม มันว่าอีหลีเด้บัดนี้ก็เลยว่า ลูกค้าก็จิ้มมาในนี่อยู่ อัน เอฟ ซี ต้องจิ้มมาในนี้แต่ว่าแม่เว้าบ่ได้เดี๋ยวนี้
อืม
ก็เลยใส่ว่า
ระเบิดโหยเดีย
อืมเออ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 นี่อันนี้ได้เออ
อืมได้แม่นบ่
เออได้
อย่ามาบอกกูอีกเด้อบัดที่นี่ กูนำไปบอกขุมตามันโลดบัดที่นี่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ประเทศไทย มีแต่เรื่องอิจฉากันแน่ มันเฮาคือบ่อิจฉาผู้ใดเก่ง เฮามีแต่ว่าผู้ใดได้ดีเฮาก็โอ้ยโอ้ยขอให้ร่ำรวยขึ้นไปนะคะคือบางสิ่งคือเวลาเวลาเฮาแบบว่าคนมาหาเฮาหลายบัดนี้คนอิจฉาตาเรือนเนี่ยร้อนวืบๆเนี่ย อีหลีเด้ เฮ็ดอันคำว่าสร้างกันนี่ เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังกับคนสร้างเนาะ
อืม
คนละร้อยสร้างเฮานี่ไม่จริง
คนลอยสัง
เฮาบ่รู้ว่าคนสิสร้างได้เพราะว่าเราไม่ได้เจตนาทำให้คนเกลียดเราไง เฮาเฮ็ดให้คนฮักนี่แต่ว่าคนคนก็มาสร้างเฮาได้จริง
ลอยสัง
เออลอย
ลอยซังอ่ะไม่ดีหรอกแต่ลอยเซิงอ่ะได้
เออเนาะ ลอยเซิงมันชนะเลิศเด้เนาะ เอาลอยเซิงมันสิลอยกันได้ยังไงคนที่ถูกเซิงน่ะมันต้องพร้อมนะมันจึงเซิงได้
เอ้าแล้วทำไมเขาต้องว่ามันเป็นคำพูดว่าหลอยเซิงไง
มันทำทาว่าว่ะ
อืม
ผู้ใดคันมีอิหยังมาถือเนี่ยเฮาเฮาต้องหูเมียได้เก่ง ถ้าบ่พร้อมกันมันมันบ่ได้ดอก
จริงเหรอ
เออสิมาลอยๆเซิงบ่ได้ดอก
แสดงว่าต้อง พร้อมใจกัน
ก็สิทำทานอนหลับซื่อๆหั่นล่ะ ถ้าประสาทแล้วมันพร้อมอยู่เด้ มันลอยกันบ่ได้ดอกเก่งแต่แต่หมดกัดเฮายังหูเมียเนาะตอนนอนเนาะไอ้จะว่าเขาแง่เขาแทงเนาะเดี๋ยวบ่ด้วยเรียกเลยสิว่าหูเมียสิมาลอยกันบ่ได้แม่ไม่เชื่อนะคะ
ไม่เชื่อใช่ไหมถ้าเขาว่าลอยอ่ะเออ
บ่เสียบ่เสีย
อืม
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
เออหลอยไม่ได้ใช่ไหมเรื่อง
บ่ได้ค่ะ อีถือลอยต้องพร้อมค่ะ ต้องพร้อมใจนะคะ
อืมแต่อีถึกหลอยมันไม่ตื่นเลยนะ
บ่ตื่นค่ะเพราะหล่อนมีแฮงไง <laughs> สิมาว่าลอยๆนี่ไม่ได้ค่ะ
หลอยหลอยเซิงไม่ได้นะ
เอ้ยไม่ได้แต่หมดกัดเท่ากับหูเมียนอนนอนหลับอยู่แม่โน
อันนั้นมันไม่เจ็บเหมือนมดไงมันเลยไม่รู้ตัว
ว่าเจ็บแต่มันก็ต้องมีคนมาสื่อแนวใหม่อ่ะ บอกหยังกับบ่เสียดอกจ้ามันทำทานอนซื่อๆอีอันนั้น
เออเนาะ
อืม
ที่ว่าว่าเขาหลอยบ่ได้
บ่ลอยบ่ได้จ้าเจ้าของก็มีความพร้อมคือกัน ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ปวดเอวเด้เนี่ย ก็ก็สิเอาอันนี้เท่าอันเนี่ย
ใกล้แล้วแหละใกล้จะได้ขึ้นเขียงแล้ว
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเนาะสูเฮ็ดหยังมันก็ปวดแล้วเนาะมื้อเช้านี่แม่แม่เมียเลยได้เก่งแม่บอกกับพ่อว่าพ่อบ่อยากไปตลาดเมียหลายลุกบ่ขึ้นหนาวก็หนาว
อืม
บัดนี้เพิ่นบ้านเมียงเพิ่นลุกเบิดแล้ว แม่เขาก็ค้างงงๆออกมา
เออ
ไปตลาดตีห้านะจ๊ะ
เออ
ซุมื้อแม่บ่เคยไปตีห้าเด้อมันหนาวเกินน่ะ มันหนาวแล้วมันก็แม่กับเมียพอเราตำส้มตำทั้งวันไงบัดนี้แขนเฮามัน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 ปวดไม่เก่งเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะนี่อย่างเงี้ยทั้งวันเลยแล้วก็ต้องผัดข้าวแล้วก็ต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือมัน แขนเฮาน่ะมันทำงานตลอดทั้งวันนะเก่งบัดนี้เวลามันไปพักแล้วบัดนี้มันมันระบมมันบวมมันมันระบมมันเขาเอิ้นอีหยัง มันมันปวดเบิดน่ะ
อืม
เนี่ยแม่ต้องตำอย่างนี้ตลอดวันน่ะ แล้วก็ผัดข้าวบ่ใช่ว่าบ่ใช่ว่าบ่ปวดได้ผัดข้าวเนี่ยเฮาต้องใช้กำลังคือกันเด้แล้วกำลังเตอะข้าวไง
ใช่ใช่ เออเออ ลวกก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหม
เป็นมืดค่ะเราต้องใช้กำลังแขนข้างนั้น บัดนี้เฮาบ่ได้พักผ่อนน่ะมันทำทั้งวันไงจังซี่ลูกค้าเพิ่นก็มาบัดนี้มีแต่สั่งตำๆๆๆๆๆๆๆอีหยังซี้แหม
เขาก็อยากกินส้มตำเนาะ
เออก็นั่นล่ะพูดถึงว่าเว้าเหตุผลให้ฟังว่าแม่หอยบางวันมันก็ปวดบางวันมันก็ตื่นเช้าได้บางวันมันก็ตื่นเช้าบ่ได้จังซี้เพราะว่า เราตำทั้งวัน
เออ
ก็จังเสียจังเสียจังเสียเห็นบ่เนี่ยจังเสีย
อืมอืม เนี่ย
อืม
นะปวดแขนเพราะการตำเนี่ยเห็นไหม
นี่ๆมันก็ตำจังซี้
อืม
อัน
แล้วปวดเอวไหม
เอเดี๋ยวนี้ปวด
เพราะว่าดับตัว เนี่ยแหละเออ
อันนี้คือคือแบบว่า แก้การปวดเอว
เออแก้อาการนะครับ
แก้อาการนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นอันเป็นตาเบิ่งดีเนาะเพราะว่ามันมันรัดรูปเนาะ
ใช่ใช่
เวลาเดามันงามเด้อเก่ง
แมนแมนอยู่
มันงามเนาะ
มันเห็นสรีระเนาะ
เออมันงามเพราะว่าเพราะว่าแม่หอยเกิดวันจันทร์มันเลยงามนะ <laughs>
เออสาวอีหยังนะ
สาวอัน สาวมาริลา
เออ
อันนี้สาวมารีหอยเกิดวันจันทร์คือสาวมาริลานี่แหละ
เออ
อืมแม่หอยก็เกิดวันจันทร์อีหลีได้อล่ะ
งาม คนงามนี่จะเกิดวันจันทร์
แม่นคนงามนี่เกิดวันจันทร์เบิดเด สาวมาริลาก็เกิดวันจันทร์น่ะอันนี้อันนี้สาวมารีหอยก็เกิดวันจันทร์อีหลีเด้
มักหลายเนาะ
อามาตะนังหอบอาตะนังอาพัน เบิ่งอยู่เด้แม่เบิ่งสาวมาริลาอยู่เด้
เออ
หล่อนน่ารักอ่ะ
วันเกิดวันจันทร์เนาะ
เออเกิดวันจันทร์พ่อแม่หอยก็เกิดวันจันทร์คือกันแม่หอยก็เลยงาม สาวสาวมาริลาลำมวนเด้อเก่ง
เต้
อุ้ย อีหลีหล่อนลำมวนอีหลีเด้
เออต้อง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 ได้มีโอกาสมาเจอกันแล้วเนาะ
ถ้าเจอกับมาริลาแม่แม่หอยสิเจออยู่เพราะว่าแม่หอยมักมักมาริลาจ้า
อืม เสิร์ฟแบบปลาก่อนค่อยๆว่ายไปแม่ค่อยๆว่ายไปค่อยๆว่ายไป
โอ๊ยก็บ่เห็นเนาะ
เออ
กระดิกหางเนาะ มาแล้วนะคะ ผักยังไม่ได้ใช่ไหมโอ้ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
จ้ะนะคะอุ้ยจานรองไม่ได้เลยเนี่ย
การเตรียม
บ่เป็นหยังค่ะ
มันเต็มโต๊ะเลยแม่นบ่คะ